อยากให้เอาอยู่ไปได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการทุบข่าวแรงกับทนายรณรงค์นะครับ จะมาชวนพูดคุยในประเด็นซึ่ง หลายๆคนครับน่าสนใจครับ แต่ก็มีหลายข่าวนะครับที่ผมเลือกที่จะไม่นำเสนอไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่ารองนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยเมาเหล้า แล้วก็เข้ามาที่สภามาโวยวาย อันนี้มันก็ออกจะไร้สาระไปหน่อยนะฮะไม่อยากดูข่าวคนเมาในสภานะครับไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่แต่ก็ต้องอดไม่ได้นะฮะ แต่มีข่าวตัวหนึ่งครับซึ่งมองข้ามไม่ได้ทีเดียว ตอนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่ากรมชลประทานของเราเนี่ยนะครับ มีการระบุออกมาแล้วครับว่าที่ดินที่จะเอามาทำแก้มลิงเนี่ย 3.7 ล้านไร่จะมีการชดเชยให้กับเกษตรกร ไร่ละ 5.5 พันบาทต่อ1ไร่ครับ ผมก็เลยไปคุยกับชาวนาดูนะครับว่า เอ๊ะ คุณป้าครับ ราคาที่เขาชดเชยให้ 5.5 พันบาทต่อ1ไร่เนี่ยมันเพียงพอไหม และโดยปกติแล้วเนี่ยการทำนาต่อ1ครั้งเนี่ยและก็2ครั้งใน1ปีเนี่ย คุณป้าได้ ปริมาณข้าวเท่าไหร่ครับในพื้นที่1ไร่มันคุ้มไหมกับ 5.5 พัน เอาแล้วอย่างนี้ที่เขาจะชดเชยให้ไร่ละ 5,500 ก็ไม่คุ้มมาสิ
ชดเชย5,500ชดเชยเหรอ
เขาจะชดเชยให้พื้นที่น้ำท่วมไงป้า
อย่างหนนี้ก็ต้องเสียค่าเช่าเขา
แล้วเช่าอย่างนี้เสียแพงไหม
เก็บไร่ละ10ถัง
ไร่ละ10ถังก็คือ
ใช่
ปีที่เราได้70กว่าถังก็ให้เป็นค่าเช่า10ถัง
ก็ตก80กว่าถังแล้วนะไร่
คุณผู้ชมครับ การชดใช้ให้กับประชาชนซึ่งถูกยัดเยียดให้เป็นพื้นที่แก้มลิงเนี่ย บางทีเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะขัดหลัก ในเรื่องของสิทธิชุมชนสิทธิในการทำมาหากินเพราะอย่าลืมนะครับว่าพื้นที่นาเนี่ยถ้าจุดไหนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมมากกว่าปกติ นั่นหมายความว่าราคาที่ดิน คงจะลดลงแน่นอนครับ และ ทุ่งนาซึ่งเคยทำนาได้เป็นประจำทุกครั้งเนี่ยเมื่อมีความเสี่ยงตรงนี้เกิดขึ้น คงจะกลับมาทำนาแบบปกติเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าในปีนี้ปริมาณน้ำฝน มันจะตกมากไหมและถ้ามันตกมากเมื่อบ้านเขาต้องเป็นพื้นที่รับน้ำ อะไรล่ะคือสิ่งที่จะมาชดเชยให้กับสิ่งที่ทางฝ่ายรัฐยัดเยียดให้กับชาวนา ทุ่งนาพวกนี้อาจจะถูกน้ำท่วมได้ทุกเมื่อเมื่อมีน้ำเข้ามาขังเป็นปริมาณที่สูง เรื่องของการให้พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่รับน้ำยังคงต้องมีการพูดคุยกันต่อไปนะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่า สั่งให้ตรงนั้นตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำหรือว่าแค่นั่งเครื่องบินนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงพื้นที่แค่เพียงวันเดียวหรือ2วันแล้วจะจบได้อย่าลืมว่าไม่มีใครหรอกครับที่อยากให้น้ำท่วมบ้านตัวเอง แต่ถ้าหากว่ามันจะต้องมีการเสียสละการเสียสละนั้นต้องมีการชดใช้ที่มันคุ้มค่าครับ
ไร่ละนะ จ้ะ
ไร่หนึ่งต่อครั้งเนี่ย80ถังเลยนะฮะ
จ้ะ
ปีหนึ่งก็ได้ไร่ละประมาณ160กว่าถัง
จ้ะ
โหงี้ตัวเลข 5,500 มันก็ห่างกันเยอะเลยสิเนาะ
เอาไปถมนะเก็บค่าเช่าไร่ละ10ยังไงก็ต้องให้เขา ก็คิดราคาไปนะพูดถึงได้ ราคาเท่าไหร่ก็คิดไป10ถัง10ถังเท่าไหร่ว่าราคาเท่าไหร่
แล้วทำไมป้ายังทำอาชีพทำนาอยู่ล่ะครับ
จ้ะก็ไม่รู้ทำอะไรสวนก็ไม่มี ไม่ทำอะไร
พื้นที่ที่ใช้ในการเก็บกักน้ำนะครับสำหรับโครงการแก้มลิงที่รัฐบาลพยายามที่จะจัดหาเนี่ย การชดใช้เพียงแค่ไร่ละ 5,500 บาทต่อ1ไร่ แต่ถ้าหากเทียบเป็นมูลค่าที่แท้จริงของชาวนาคนหนึ่งซึ่งทำนาได้ปีละ2ครั้งในบางพื้นที่เนี่ย 5,500 บาทต่อ1ไร่เนี่ยไม่คุ้มแน่นอนครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำนาแบบปกติของเขาโดยที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยมูลค่าของที่นา ที่จะผลิต สินค้าให้กับชาวนาเพื่อเอามาขายได้มากกว่านั้นแน่นอน